ครับสวัสดีครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ท่านศึกษานิเทศผู้บริหารโรงเรียน เพื่อนครูผู้สอนระดับปฐมวัยและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ วันนี้ผมมีสุขยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาส ได้มาร่วมในกิจกรรมการจัดการประชุม ของคุณครู ที่จัดการเรียนการสอนระดับปฐมวัย อยากจะเรียนท่านทั้งหลายว่าวันนี้นะครับ เรา ถ้าดูตามพรบ การศึกษาแห่งชาติเนี่ย เรามีการจัดการศึกษาไม่ว่าจะเป็นระดับ ปฐมวัย ประถมมัธยมต้นมัธยมปลาย แล้วต่อไปด้วยอาชีวะและอุดมศึกษา เป็นระดับการศึกษาที่เรากำหนดไว้โดยมีวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกัน เราจะเห็นได้ว่า สูงสุดคืออุดมศึกษาและอาชีวะเนี่ย มุ่งจัดการศึกษาเพื่อให้เขามีงานทำส่วนมัธยม เป็นการเตรียมความพร้อมในการสร้างทางเลือก ในการที่มุ่งสู่อาชีพ ประถมศึกษาเตรียมเครื่องมือพื้นฐาน เพื่อให้ทุกคนมีความพร้อมในการที่จะแสวงหาทางเลือก สุดท้ายแล้วนี่คือปฐมวัย เป็นการศึกษาที่มีความการเตรียมความพร้อมเพื่อการเรียนรู้ ดังนั้นเนี่ย จะเห็นได้ว่างานวิจัย นะครับ ของทุกสถาบัน จะบอกเสมอว่าการศึกษาระดับการศึกษาที่มีความสำคัญสูงสุด นะครับเราเข้าใจว่าอยู่ที่อุดม แต่แท้ที่จริงแล้วการศึกษาที่สำคัญที่สุดคือการศึกษาที่จัดการศึกษาระดับปฐมวัย โดยเพราะกำหนดว่าอายุของเด็กในวัยนี้ เป็นวัยที่มีความเจริญเติบโตทางด้านสมอง นะครับ ทางด้านอารมณ์ทางด้านสังคม รวมถึงสติปัญญาเขาเนี่ยอยู่ในวัยที่จะพร้อมที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้รับการกระตุ้น ถ้าหากได้กระตุ้นในถูกที่ถูกทิศถูกทางเนี่ย เขาก็จะมีความพร้อมในการที่จะไปสู่การมีอาชีพมีงานทำที่ดีในอนาคตอันนี้คือคือกรอบงานวิจัยทุกหน่วยยืนยันอย่างนี้ เพราะฉะนั้น การศึกษาปฐมวัย จึงได้กำหนดออกมาทั้งในรูปที่กำหนดเป็นพรบการศึกษาระดับการศึกษาปฐมวัยเป็นการเฉพาะ นอกจากนั้นนะครับ เรายังกำหนดให้มีไว้ในรัฐธรรมนูญยังบอกอีกว่าการศึกษานั้น มีความสำคัญ ต่อ การที่จะ พัฒนาศักยภาพผู้คนได้เติบโตไปในวันข้างหน้า วันนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าเดิมทีเรามี หน่วย ที่เกิดการรับผิดชอบในระดับตั้งแต่สปท.
ระดับเขตพื้นที่ระดับโรงเรียน แต่วันนี้ที่ผมได้พูดคุยกันวันนี้ ผมเกรงว่าโควิดนะครับ ในสองปีที่ผ่านมาเนี่ย มันจะเป็นตัวที่สกัด โอกาสของนักเรียนเพราะนักเรียนอยู่อนุบาลเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอนุบาลสองอนุบาลสามเนี่ย วันนี้เนี่ยเขาจะเข้าเรียนป หนึ่งแล้ว แต่เรียนอนุบาลเนี่ยเรียนอยู่ที่บ้าน เพราะเด็กเขาไม่มีโอกาสที่จะได้มาเรียนรู้เพราะการเรียนรู้ของเด็กอนุบาล คือการเล่น ของเขา แต่เล่นอย่างไรให้เขาเกิดการพัฒนาการทั้งด้านร่างกายทางด้านอารมณ์ทางด้านสังคมและสติปัญญา วันนี้เราจึงถือโอกาสว่า วิธีการที่เราจะพูดคุยกันวันนี้อยากให้ท่านพูดคุยกันว่าเอ๊ะ ถ้าเด็กไม่ได้เรียนที่โรงเรียน แต่เราจะรู้ได้ยังไงว่าเด็กของเรา มีความพร้อม ในด้านต่างๆที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยแค่ไหนอย่างไรเนี่ย เราจะเอาอะไรเป็นเครื่องมือ ในการวัดและตรวจสอบ แล้วใครจะเป็นคนวัดและคนตรวจสอบ เพราะตอนนี้สพฐเองมีความวิตกกังวลและห่วงใยเรื่องนี้มากเพราะว่า เราก็เหมือนหมอ นะครับที่จะรักษาคนไข้ นักเรียนก็เหมือนคนไข้คนหนึ่งซึ่งเข้ามาในระบบออนไซต์กับเรา ถ้าเราไม่ตรวจเลือด นะครับ ไม่ตรวจการเต้นของหัวใจไม่ตรวจฉี่ตรวจปัสสาวะหรือตรวจอุจจาระ เราก็คงไม่รู้ว่าเขามีอาการป่วยด้วยโรคอะไร การศึกษาก็เช่นเดียวกัน วันนี้เราก็จึงมีความจำเป็นที่ต้องตรวจ ร่างกายของนักเรียนปฐมวัยของเรา เพื่อต้องการจะทดสอบหรือประเมินว่า เขามีความพร้อมในแต่ละด้านมากน้อยแค่ไหนอย่างไร แล้วเราจะตรวจด้วยเครื่องมืออะไร แล้วตรวจเจอแล้วเราจะวิเคราะห์ได้ยังไงว่าเขาป่วยหรือเขาไม่ป่วย นะครับหรือร่างกายแข็งแรงขนาดไหน วันนี้จึงอยากให้ท่านทั้งหลายได้มาพูดคุย ร่วมออกแบบวางแผนนะครับร่วมกันว่า เราจะมีแนวนโยบายหรือวิธีขั้นตอนปฏิบัติหรือมีมาตรการและก็มีเครื่องมือ และก็มีบุคคลที่จะนำเครื่องมือไปตรวจสอบเด็กของเราทั่วประเทศ อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากเกิดให้เห็นอันดับแรก อันที่สองเมื่อเราเจอเราแบ่งกลุ่มนักเรียนออกได้แล้วว่ากลุ่มไหนที่มีความพร้อมเราจะต่อยอดอย่างไร กลุ่มที่มีความบกพร่องเราจะซ่อมเสริมเติมเขาได้ยังไง นั่นก็คือรูปแบบเทคนิคการจัดการเรียนรู้ภายใต้สถานการณ์ที่เขาไม่มีความพร้อมตรงนี้ เราจะมีวิธีการซ่อมเสริมเติมอย่างไร ด้วยนวัตกรรมอะไรด้วยเครื่องมืออะไร และจะมีวิธีการใช้ แบบไหน เราก็ต้องการให้ได้เครื่องมือตรงนี้ในการที่จะซ่อมสร้างนะครับ และนอกจากนั้น เราต้องอาศัยวันนี้ในระยะเวลาอันสั้นแบบนี้ เราคงรอเป็นงานวิจัย เราจะรอเป็น สร้างนวัตกรรมใหม่ ผมคิดว่าอาจจะเป็นใช้เวลายาวนาน แต่ทำอย่างไรเราจะใช้พวกเราเองในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ใครเจอปัญหาแบบเดียวกัน แล้วมีวิธีแก้จากการลงมือปฏิบัติจริงในห้องเรียนประสบความสำเร็จ แล้วเราจะมีวิธีการมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันอย่างไร หรือส่งต่อเครื่องมือดีๆให้กันได้ยังไง นั่นก็หมายความว่าเทคโนโลยีจะเข้ามามีส่วนช่วยในการจัดการศึกษาขั้นปฐมวัยร่วมกับท่านได้ยังไง ส่วนรูปแบบในการเลือกนะครับ ผมคงไม่กำหนดให้ท่านว่าวิธีการสอนปฐมวัยนั้นต้องสอนด้วยวิธีนั้นด้วยวิธีนี้ ผมคิดว่าคงไม่มีวิธีสอนใดที่ดีที่สุด แต่วิธีที่ดีที่สุดคือวิธีที่คุณครูนั้นถนัด และนักเรียนนั้น ได้เรียนรู้ตามวิธีที่ครูออกแบบ และเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ดีที่สุดในบริบทของใครของเรา นั่นแหละคือวิธีสอนที่ดีที่สุดในความหมายของผม และสุดท้ายเนี่ยนะครับ เราก็อยากเห็น ในรูปแบบของโรงเรียนที่มุ่งเน้น และตระหนัก ถึงความสำคัญของการศึกษา ปฐมวัย แต่คำว่าคุณภาพปฐมวัยไม่อยากให้ขีดตรงที่การอ่านออกเขียนได้ แต่อยากให้มุ่งไปที่เรื่องของการพัฒนาการเตรียมความพร้อม ทางด้านกล้ามเนื้อ กล้าม ของด้านร่างกาย ทดสอบทางด้านสติปัญญาทางอารมณ์สังคมการอยู่ร่วมกันของเขา ให้เขาอยู่ร่วมกับคนอื่นได้อย่างมีความสุข ถ้าเขามีความพร้อมในทุกด้าน เข้ามาเรียนชั้นป หนึ่ง เราค่อยเริ่มให้เขาฝึก นะครับในการเรียนรู้ ภาษาไทยที่เป็นการ อ่านการเขียนนะครับ การฟัง การพูด แต่ในขณะเดียวกันในอนุบาลไม่ได้หมายว่าให้เขาไม่ได้มีการพูดนะครับการสื่อสารยังเป็นความจำเป็นอยู่แต่ไม่ใช่การเขียนคือความจำเป็น อันนี้ก็อยากให้สื่อสารทำความเข้าใจถึงพื้นฐานในการจัดการศึกษาระดับปฐมวัยนะครับ หลายโรงเรียนและผู้ปกครองหลายท่านมีความห่วงใยวิตกกังวล มาโรงเรียนทำไมแล้วไม่ได้หนังสือเราจะได้ยินคำนี้อยู่เสมอ นะครับเพราะฉะนั้นในการจัดการศึกษาระดับปฐมวัย คุณครูเองศึกษานิเทศเองผู้บริหารโรงเรียนเองรวมไปถึงผู้อำนวยการสำนักงานเขต จะต้องสื่อสารทำความเข้าใจ กับผู้ปกครองของนักเรียนให้เข้าใจตรงกันว่า เป้าหมายของการศึกษาระดับปฐมวัยคืออะไร วิธีการจัดการเรียนการสอนคือการเล่นของนักเรียน นะครับไม่ใช่การเอานักเรียนมาอยู่ในห้องสี่เหลี่ยม แล้วก็นั่งโต๊ะ ฝึกอ่านฝึกขีดฝึกเขียน แต่เขาต้องได้เล่นมีมุมต่างๆให้เขาได้เรียนรู้จากสิ่งแวดล้อมที่อยู่ใกล้ตัวของเขาผ่านสื่อที่เป็น รูปธรรมนะครับ ให้มากๆแล้วเขาก็จะได้เรียนรู้เองโดยใช้ ประสาทสัมผัสทั้งห้า ในการที่จะเรียนรู้ในทุกๆสิ่ง นะครับอันนี้ก็อยากจะเน้นย้ำนะครับวันนี้เราจะหันกลับมาดูแลโดยเฉพาะน้องๆปฐมวัยเนี่ยซึ่งเขาขาด โอกาสแม้จะเรียนออนไลน์มันก็คงไม่ ไม่สามารถที่จะฝึก ความพร้อมของนักเรียนได้อย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นเรากลับมาออนไซต์ได้แล้ว ก็อยากให้ทุกโรงเรียนได้ให้ความสำคัญกับการศึกษาของปฐมวัยอย่างแท้จริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในห้วงเวลา ภาคเรียนที่หนึ่งของปีนี้อยากให้เป็นภาคเรียนหรือเป็นปีการศึกษาแห่งการซ่อมสร้างเด็กไทยปฐมวัยต้องมีคุณภาพนะครับอันนี้ก็ขออนุญาตสื่อสารกับท่านในโอกาสที่ได้มาร่วมกิจกรรมและก็หวังว่าสุดท้ายนี้ทุกท่านกลับไปจะได้ไปปฏิบัติได้เห็นเป็นรูปธรรมที่ห้องเรียนและโรงเรียนของท่านก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ